แก่กา และคุณครูบาอาจารย์เจ้าทั้งคู่เขาคู่ปลาย คู่ตายและคู่ยังทุกตนทุกองค์ ทั้งเทพบุตรเทพดาเจ้า พระยาอินทร์ พระยาพรหม พญายมราช คุดนักนามปารมัยไอศวร สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันรักษายังราชสันฐานบ้านเมือง เมืองฝ่าย วัดวาอาราม ไฮ่นากำมะเขต เคหสถานบ้านช่องเฮือนหอ ทั้งหลายทั้งมวล บัดนี้หมายมีมูลศรัทธาทั้งหลาย ก็ได้มาสักการะบูชาทั้งธูปเทียนบุปผามาลาดงดอกข้าวตอกพร้อมเทียนไฟ ยังเทียนยังเทียนและคาถาอันนี้ ขอให้ได้ระงับดับหายเสียยังภัยอุปัทวะกังวลอนตายทั้งหลายทั้งมวล จงให้พ้นเสียยังเคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ยาม เคราะห์ 13 นาม 15 เคราะห์เมื่อรับเมื่อเตือน เคราะห์ยามยืนยามเที่ยว สัพพะเคราะห์สัพพะภัย สัพพะจังไร สัพพะอัน สัพพะอุบาทว์ ขืดจาผีไสและคนลองสิ่งบ่ดีบ่งามทั้งหลายทั้งมวล ที่จะมาบังเกิดแก่มูลศรัทธาเจ้าศรัทธาเจ้าเทียนทั้งหลาย ก็ให้ระงับดับหายไปแล้ว จงอย่าได้มาบังเกิดด้วยเดชะอานุภาพ ที่มูลศรัทธาเจ้าเผิ้งเจ้าเทียนเจ้าดอกไม้ทั้งหลายได้จุดตามถวายบูชาเทียนและสิบพระคุณมนต์ยันต์อันนี้ แก่แก้วเจ้าทั้งสามประการ ขอให้ได้ตั้งอยู่ในธรรมวุฒิสี่ประการ มีประธานว่า ทีฆายุกาวุฒิธรรม เป็นอุปกัมภวะวิจินนะศาสนาเที่ยงมั่นยืนยาวด้วยเดชะกุศลผลบุญ พีสัมตะละวาสีรีอันนี้นาหากแม่นมากนักหนา มูลศรัทธาเจ้าเทียนทั้งหลายก็ได้ถวายแก้มยังสมภารไปฮอดไปถึงเสียยังเทพบุตรเทพดาเจ้าอันรักษาตนโตแห่งมูลศรัทธา เจ้าดวงเจ้าชะตาเขาทั้งหลาย และฮักษายังบ้านช่องหอเฮือนสันฐานทั้งหลายทั้งมวล กรรมเทพบุตร รุกขเทพดา อากาสเทวบุตร มเหสักเทวดา โสรัสสะพญาอินตา มหาพรหมยมราช คุดนักน้ำปารมัยไอศวร ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ทั้งนางไท้ธรณี สรีคุตตาอำมาตย์ และโสกามวัชรนะ กับทั้งเจ้าเคราะห์ทั้งแปด อันเวียนแวดไปมาในทวาทัศราศี อันแปลเป็นต้นว่าอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ ราหู เกตุ และจัตุโล และจัตุโลกสันนิหิบาต ทั้งนพคราสทั้งเก้าแห่งนักขัตฤกษ์เจ้าทั้ง 27 ตัว ในหนังสือนักปราชญ์คนอาตาตนจำบุญจำบาตจำหยาดน้ำไม้ทาน จงมาร่วมอนุโมทนา ได้ฮับเสวยกุศลส่วนบุญนี้ทุกตัวทุกตน สาสัตย์เที่ยงแท้ดีหลี แม้นว่าเคราะห์ทั้งหลายตัวใดก็จะมาเป็นปาปะเคราะห์ ก็จงให้ระงับดับหายเสียยังโสมะทาทุกตนทุกอาทุกตัว ทุกตนทุกตัวสัตว์แล้ว จึงนำมายังไสยโศกลาภสักการสักการะ โภคทรัพย์แก้วแหวนแสนสิ่ง สร้างมามิ่งมงคล เข้าของเงินคำ อำนาจวาสนาบารมี ชื่อเสียงเกียรติยศเจริญไปด้วยอายุวรรณะ สุขะพละ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เป็นที่นิยมสมพรแก่คนและเทวดาทั้งหลาย มีอายุมั่นยืนยาว ทั้งเมียสาวลูกผัวหนุ่มให้มีพ่อฮ้อย ฝูงข้อยข้าให้มีพ่อพัน ก็จงให้กลับมาปกป้องรักษายังมูลศรัทธาเจ้าเทียนทั้งหลาย ขอให้พ้นเสียยังอุบาทว์พยาธิโรคาพยาธิความกังวลอดตาย ถอดถอนสัพพะคุณผีคุณมนต์ คุณมนต์ดำเขาใส่ลองมาบ่ดีบ่งามทั้งหลายทั้งมวลแล้ว จงให้ตั้งอยู่ในธรรมวุฒิจำเริญด้วย จงดีมีเที่ยงแท้ทุกประการนั้นเทอญ Namo tassa bhagavato
arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato
arahato
sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ
saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ
saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Evaṃ acintiyā
buddhā buddhaguṇā acintiyā acintiyē pasannānaṃ vipāko hotu acintiyo. Duṭṭhehi mama duṭṭhehi piyohi mama piyohi sinehi mama sinehā rājā sabbapuriso iddhi cittaṃ piyaṃ mama. Evaṃ acintiyā buddhā buddhaguṇā acintiyā acintiye pasannānaṃ vipāko hotu acintiyo. Duṭṭhehi mama
duṭṭhehi piyohi mama
piyohi sinehi mama sinehā rājā sabbapuriso iddhi cittaṃ piyaṃ mama. Evaṃ acintiyā buddhā buddhaguṇā
acintiyā
acintiye pasannānaṃ vipāko hotu acintiyo. Duṭṭhehi mama duṭṭhehi piyohi mama piyohi Hi sinehi mama sinehā rājā sabbapuriso iti cittaṃ piyaṃ mama. Evaṃ acintiyā buddhā buddhaguṇā acintiyā acintiyē pasannānaṃ vipāko hotu acintiyo. Duṭṭhehi mama duṭṭhehi piyohi mama piyohi sinehi mama sinehā rājā sabbapuriso iti cittaṃ piyaṃ mama. Evaṃ acintiyā buddhā buddhaguṇā acintiyā acintiye pasannānaṃ vipāko hotu acintiyo. Duṭṭhehi mama duṭṭhehi piyohi mama piyohi sinehi mama sinehā rājā sabbapuriso iti cittaṃ piyaṃ mama. Evaṃ acintiyā buddhā buddhaguṇā acintiyā acintiye pasannānaṃ vipāko hotu acintiyo. Duṭṭhehi mama duṭṭhehi piyohi mama piyohi sinehi mama sinehā rājā sabbapuriso iti cittaṃ piyaṃ mama. Evaṃ acintiyā buddhā buddhaguṇā acintiyā acintiye pasannānaṃ vipāko hotu acintiyo. Duṭṭhehi mama duṭṭhehi piyohi mama piyohi sinehi mama sinehā rājā sabbapuriso iti cittaṃ piyaṃ mama.
เจ้าหน้าที่จุดเทียน Namo tassa bhagavato
arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ
yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ
āyuvaḍḍhanaṃ
te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te
jīvitaṃ yāva nibbānaṃ
saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ
te jīvitaṃ
yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaguṇaṃ dhammaguṇaṃ
saṅghaguṇaṃ pitāguṇaṃ mātāguṇaṃ ācariyaguṇaṃ devatāguṇaṃ mahādevatāguṇaṃ brahmaguṇaṃ mahābrahmaguṇaṃ sabbaguṇaṃ sabbapāpaṃ vinassanti. Niddukkho nirupaddavo nirantarāyo sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā vinassantu. Ārogyāparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamaṃ ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Jayato bhavaṃ jayamaṅgalaṃ jayasotthī bhavantu te. Lābhaṃ sotthī bhavantu te. Dīghāyuko āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Buddhaguṇaṃ dhammaguṇaṃ
saṅghaguṇaṃ pitāguṇaṃ mātāguṇaṃ ācariyaguṇaṃ devatāguṇaṃ mahādevatāguṇaṃ brahmaguṇaṃ mahābrahmaguṇaṃ sabbaguṇaṃ sabbapāpaṃ vinassanti. Niddukkho nirupaddavo nirantarāyo sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā vinassantu. Ārogyāparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamaṃ ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Jayato bhavaṃ jayamaṅgalaṃ jayasotthī bhavantu te. Lābhaṃ sotthī bhavantu te. Dīghāyuko āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Buddhaguṇaṃ dhammaguṇaṃ
saṅghaguṇaṃ pitāguṇaṃ mātāguṇaṃ ācariyaguṇaṃ devatāguṇaṃ mahādevatāguṇaṃ brahmaguṇaṃ mahābrahmaguṇaṃ sabbaguṇaṃ sabbapāpaṃ vinassanti. Niddukkho nirupaddavo nirantarāyo sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā vinassantu. Ārogyāparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamaṃ ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Jayato bhavaṃ jayamaṅgalaṃ jayasotthī bhavantu te. Lābhaṃ sotthī bhavantu te. Dīghāyuko āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Sakkatvā buddharatanaṃ
osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ Uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Jayatu bhavaṃ jayamaṅgalaṃ jayasotthī bhavantu te. Dīghāyuko āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Sakkatvā buddharatanaṃ
osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te.
Sakkatvā
dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ
uttamaṃ varaṃ
āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Jayatu bhavaṃ
jayamaṅgalaṃ
jayasotthī bhavantu te. Dīghāyuko āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Sakkatvā buddharatanaṃ
osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ
osathaṃ uttamaṃ varaṃ
āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Jayatu bhavaṃ
jayamaṅgalaṃ
jayasotthī bhavantu te. Dīghāyuko āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Sīvalī ca mahāthero
tathāgato devamanussānaṃ mā ahu brahmapādentu no jayamaṅgalaṃ. โอมพระพายเจ้าเอ๋ย พระดาวดวงจิต พระดาวดวงใจ คนทั้งหลาย ทั้งเจ้า ทั้งนาย ทั้งไก่ ทั้งดิน ทุกตัวทุกตน พวกคนเกิดก่อนกันมา โอมกูจะได้ลาภ ลาภก็ไหลมาหากูเด้อ โอมสิทธิสวาหะ โอม Simhalī ca mahāthero devatānarapūjito soraho paccayādimhi sabbasiddhi bhavantu me, sabbasiddhi bhavantu te. Na jārīti na jārīte na jārīti jārirājā māhutayo vandanā sabbe janā sabbahojanā sabbalābhā ehi ehi.
Sabbasiddhi bhavantu me. Municindā mātā mātā tassa municindā
cindāmaṇi sahassakoṭi
sabbanā cittaṃ brahmacittaṃ iddhicittaṃ ehi namo buddhāya ehi namo buddhāya ehi namo buddhāya. Municindā mahāraroi อ่อนมา ลำถวยระรวย svāhā cindāmaṇi sabbadhunaṃ cindāmaṇi yassakālaṃ cindāmaṇi โลก sukhaṃ cindāmaṇi vipatesaraṃ municindā cirappattā sukhitattā buddhaṃ ehi cindā mettā saddhā แห่งเรา devamanussānaṃ dhammaṃ ehi cindā mettā saddhā แห่งเรา nāgasupaṇṇānaṃ saṅghaṃ ehi cindā mettā saddhā แห่งเรา devabrahmamānamuttamaṃ ehi cindā.
Sīvalī ca mahāthero
tathāgato devamanussānaṃ mā ahu brahmapadentu no jayamaṅgalaṃ. องค์พระพายเจ้าเอ๋ย พระเดาดวงจิต พระเดาดวงใจ คนทั้งหลายทั้งเจ้าทั้งนาย ทั้งแคว้นทั้งดินทุกตัวทุกตน พวกคนเกิดก่อนกันมา โอมกูจะได้ลาภ ลาภก็ไหลมาหากูเด้อ โอมสิทธิสวาหะ โอม Majjhimālī ca mahāthero devatā narapūjito soraho paccayādimhi sabbasiddhi bhavantu me sabbasiddhi bhavantu te. Na jāriti
na jārite
na jāriti jārirājā mā utayo vandanā sabbe janā sabbahūjanā sabbalābhā ehi ehi sabbasiddhi bhavantu me. Municindā mātā mātā tassa municidā cindāmaṇi sahassakoṭi sabbanā cittaṃ brahmacittaṃ iddhicittaṃ ehi namo buddhāya ehi namo buddhāya ehi namo buddhāya. Municindā mahāraroi อ่อนมา ลำถวยระรวย svāhā cindāmaṇi sabbadhunaṃ cindāmaṇi yassakālaṃ cindāmaṇi โลก sukhaṃ cindāmaṇi
vipatesaraṃ municindā
cirappattā sukhitattā buddhaṃ ehi cindā mettā saddhā แห่งเรา devamanussānaṃ dhammaṃ ehi cindā mettā saddhā แห่งเรา nāgasupaṇṇānaṃ saṅghaṃ ehi cindā mettā saddhā แห่งเรา devabrahmamānamuttamaṃ ehi cindā.
Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ
girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni.
Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño.
Yānīdha bhūtāni
samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ tathāgataṃ devā devamanussapūjitaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ tathāgataṃ devā devamanussapūjitaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va Antalikkhe tathāgataṃ tadadhāraṇagataṃ devā devamanussapūjitaṃ saṅghānubhāvena na vināsamentu, na vināsamentu.
ขอแผ่เมตตาหลวงสัตว์ทั้งปวงนานา
สัตว์ปีกบินบนฟ้า สัตว์ปูปลาแม่น้ำเย็น Sabbe sattā averā อย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็น จงอยู่เย็นสถาพร Sabbe devatā พวกผู้ข้าขอวิงวอน รุกขาป่าดงดอน ทั่วสิงขรสุขทุกวัน Sabbe puggalā มนุษย์สามารวมกัน ผิดใจโทษมหันต์อภัยกันมีเมตตา เจ้าแม่ธรณีทุกพื้นที่พสุธา Sabbe purisā itthiyā มีทั่วไป เจ้ากรรมหรือนายเวรขอให้เป็นผู้มีชัย สัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ อย่ามีภัยมาราวี Sabbe หรือปีศาจที่พวกขาดอาหารกิน พวกมีน้ำตาริน บ่มีกินทรมาน หรือเปรตพวกคนขาวของพระเจ้าพิมพิสาร พ่อแม่บ่ได้ทานตามสถานในวัดวา โชคดีพามาไหล พ่อแม่ให้ทำบุญมา ทำบุญส่งไปหา ได้เยียวยาอิ่มสมใจ จำไว้อย่าทำบาปต้องทุกข์สาปเลือดรินไหล ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไปเสียใจเอ๋ย
สาธุ จงมีความสุขความเจริญ สัพพะเคราะห์ สัพพะภัย สัพพะเวรฮ้ายอันใด ให้ไปนำควันธูปควันเทียน เคราะห์อย่าเห็นเวรอย่าใกล้ 10 ปีอย่ามาเต้า 9 ปีอย่ามาพาน เจ้าสตา เจ้าเทียน เจ้าธง เจ้าเสื้อ เจ้าผ้า เจ้าสตาทั้งหลาย และผู้ร่วมคณะจัดพิธีกับเฒ่าแก่ ผู้มาจากเมืองจีน อย่าได้พบอันหาญ อย่าสะพานอันฮ้าย ให้พวกเกิดแต่ความสุขสวัสดีด้วยธรรมพุทธบารมีของพระพุทธองค์ แม่นท่านทั้งหลายปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด เป็นไปโดยชอบ เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ในคริสตสมัย คริสตรักสมัยปี 66 นี้ ขอท่านทั้งหลายจงเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี จงเป็นผู้มีเงินมีทอง นับแต่มื้อนี้เป็นต้นไปทุกผู้ทุกคนเทอญ
สาธุ
เอารถมาเก็บของบัดนี้ เอาแมทแนทมาล่า ยาคูมาล่า ผลไม้ เอาผลไม้
จะยุติไลฟ์สดแล้วนะครับ ขอบคุณผู้ที่
แมทหาถุงมา เอาเก็บของ เอารถมาใส่ถุง
ฝากติดตามให้ด้วยนะครับ